ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่านะครับ AI ได้มีบทบาทกับทางการศึกษาเป็นอย่างมากนะครับ ทำแอปพลิเคชันนะครับด้านตัว Machine Learning Computer Vision นะครับหรือแม้กระทั่งการใช้ตัว Generative AI มาสร้างเนื้อหาสร้างสื่อนะครับประกอบการเรียนการสอนนะครับซึ่งมีประโยชน์มาก ในปัจจุบันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ในส่วนของเทคนิคการสร้างทีมเวิร์กทุกท่านที่มาวันนี้ทำได้ดี ส่วนที่ในสร้างนวัตกรที่ทำกันนะคะ เป็นเรื่องของการกระตุ้นคำถามที่รู้จักให้คิด วันนี้คุณครูก็ทำได้ดีมาก ก็เลยอยากจะให้คุณครูนำเครื่องมือ AI เครื่องมือดิจิทัลที่มีอยู่นะคะ มาช่วยส่งเสริมทีมเวิร์กของอาจารย์ ให้สร้างนวัตกรรม หรือว่าบ่มเพาะนวัตกรให้ออกมาสง่างามสมกับเป็นทีมนวัตกรในยุคดิจิทัล เป็น ครู AI สร้างผลงานจาก AI ค่ะ